สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแทรกรูปภาพนะครับ หรือที่เรียกว่าการแทรก symbol นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ไปคลุมพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วไปเลือกฟอนต์นะครับ ให้เป็น Wingdings นะครับ จะเป็น Wingdings ธรรมดา Wingdings 2 Wingdings 3 ได้หมดเลยนะครับ ให้เลือกที่ตรงนี้นะครับ อย่างผมเลือก Wingdings 2 นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Insert นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เราก็ไปเลือกที่ Symbol ตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีรูปภาพสัญลักษณ์มาเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้ก็ให้เลือกเป็น Wingdings เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีให้เลือกนะครับ ผมเลือก Wingdings 2เราก็จะเห็นภาพเยอะแยะเลยนะครับ เช่นภาพตัวแรกนะครับ ผมอยากให้เป็นภาพเครื่องหมายถูกนะครับ เรากดตรงนี้นะครับ แล้วก็ insert เข้าไป มันก็จะขึ้นมาให้แล้วนะครับ ถ้าผมอยากได้เครื่องหมายตัวอื่นนะครับ ผมก็ไปเลือกใหม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือการแทรกนะครับรูปภาพสัญลักษณ์นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ คือการแทรกสัญลักษณ์ให้สามารถติ๊กถูกติ๊กผิดได้นะครับ อันแรกก็ต้องไปที่ Developer นะครับ ตรงนี้นะครับข้างด้านบนนะครับ เลือก Insert นะครับ เครื่องมือนะครับ เสร็จแล้วเลือกตัว Font Control นะครับ ตัวแรกนะครับ ผมเลือกเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิก มันก็จะมาให้นะครับ มี checkbox ด้วยนะครับ ถ้าเราคลิกตรงหน้า checkbox นะครับ เราสามารถลบข้อมูลได้นะครับ แล้วก็เขียนใหม่ได้นะครับหรือจะไม่เขียนก็ได้นะครับ จากตัวอย่างผมขอไม่เขียนนะครับ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เมื่อเราคลิกนะครับ มันก็จะให้เราเลือกได้นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ถ้าเราไปติ๊กปุ๊บ มันจะเป็นเครื่องหมายถูกนะครับ ติ๊กอีกทีหนึ่งก็จะปิดไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ครับเห็นไหมครับ มันก็สามารถทำเลือกได้นะครับ อยู่ในตรงนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ